สวัสดีค่ะนางฟ้าทุกคน สาวๆที่คุยกับหนุ่มๆอยู่นะคะ ถ้าคุณได้ยินห้าประโยคนี้นะคะ จากปากเขาหรือว่าเขาส่งข้อความมาบอกคุณนะคะห้าประโยคนั้นก็คือ ประโยคแรก ที่เขาจะบอกเลิกคุณแบบทางอ้อมแบบเลี่ยงๆเขาจะบอกว่า สมมติคุณคุยกันมาแบบระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ เราก็คิดว่าเขาชอบเราคิดว่าโอ้ที่คุยมานี่เป็นแฟนกันแล้วนะ อยู่ๆเขาก็มาส่งข้อความนี้หาคุณเขาจะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว It's just not the same anymore เขาบอก It's just not the same anymore ถ้าเขาบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นแสดงว่าเขาจะไม่สานต่อกับคุณนะเขาจะบอกเขาบอกเลิกคุณแล้ว แต่บอกแบบอ้อมๆเฮ้ทำไมเขาพูดแปลกๆ ถ้าพูดแบบนี้นะคะ อย่าเสียเวลารอเขาบอกเลิกคุณทางอ้อม ไปเลยข้อต่อไปไม่นะคะไม่ไม่พูดนาน คนชอบเร็วๆก็ชอบนะคะ ข้อต่อไปก็คือถ้าเขาบอกคุณว่า ผมยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ผมยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เอาพูดกันมาห้าหกเดือนหนึ่งปีทำไมเพิ่งมาบอกว่ายังไม่พร้อม <laughs> หรือภาษาอังกฤษก็บอกว่า I'm not ready for a relationship นะคะ I'm not ready for a for a relationship คือฉันไม่พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์หรือจะมีความสัมพันธ์หรือจะมีใครในตอนนี้ โอเคไหม ถ้าบอกเขายังไม่พร้อมนะคะ จะมีใครในตอนนี้ นั่นแสดงว่ามึงบอกเลิกกูแล้ว เธอบอกเลิกฉัน ทางอ้อมนะคะ เขากลัวเราจะเสียใจตกใจ เขากลัวเราจะช็อกกลัวจะบอกว่า เราเลิกกันนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมเพราะเขาก็ไม่อยากหักหานน้ำใจเรา เขาก็จะพูดในทางเลี่ยงๆแบบนี้ค่ะว่า อย่างเช่นนี้แหละ ข้อที่สองก็คือนั่นแหละ I'm not ready for relationship หรือว่า I'm not ready for this kind of relationship ก็เหมือนว่าความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์แบบจริงจังแบบนี้ฉันยังไม่พร้อม โอเค ข้อสามไปต่อ เขาบอกว่าฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าอยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะ หรือเขาจะบอกว่า I just need some space I just need some space คือต้องการระยะห่าง ฉันขอเวลาส่วนตัว ฉันอยากอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเขาบอก I need some space นะคะ ก็แสดงว่าเขาต้องการระยะห่าง เขาต้องการเอาตัวออกห่างจากเรา แล้วก็จะหายหายหายไปเลยในที่สุด <laughs> โอเคไหม ถ้าใครเจอแบบนี้นั่นแหละเขาบอกเลิกคุณแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ข้อที่สี่ประโยคที่ฝรั่งบอกเลิกคุณแบบอ้อมๆไม่กล้าบอกตรงๆนะคะ ก็คือ You you deserve better. You deserve better หมายถึงว่า คุณสมควรจะเจอคนที่ดีกว่าฉัน คุณสมควรเจอคนที่ดีกว่านี้ คุณต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ คุณน่าจะเจอคนที่ดีกว่าฉัน ฉันอาจจะไม่ดีพอประมาณนั้นนะคะบอก you deserve better คุณสมควรจะเจอคนที่ดีกว่าฉัน นั่นแสดงว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้อาจจะเลวร้ายอะไรแต่เขาพยายามเอาตัวออกห่างจากคุณ เขาเลยบอกว่า เห็นไหมผู้ชายไทยชอบพูด คุณดีเกินไป คุณดีเกินไป ฉันคุณไม่คู่ควรกับฉันหรอก ฉันไม่ไม่ดีพอสำหรับเธอ เห็นไหม เขาถึงบอกว่า คุณต้องหาคนที่ดีกว่าฉันเถอะนะ You deserve better ค่ะเขาพูดอย่างนี้ ไปเลยบอกลาเลย บอกลาเลย โอเคไหม บอกลาแบบไม่ไม่ตกใจเท่าไหร่นะคะ แบบนุ่มๆนวลเนียนเลี่ยงเลี่ยงอ้อมๆนะคะ ข้อห้านี่แบบหลายหลายคนเจอกันมากเลย ข้อห้านี้หลายๆคนที่เข้ามาถามเรานะคะ เนี่ยเขาพูดแบบนี้เขาหมายความว่าไงคะเขาจริงใจกับหนูไหมคะเขาเป็นแฟนกับหนูอยากเขาเป็นแฟนกับหนูไหมเนี่ยเขาจะพูดว่าข้อห้าก็คือ let let's just be friends ขอเป็นแค่เพื่อนดีกว่านะ Let's just be friends เนี่ยคำนี้เห็นไหมฝรั่งก็ชอบพูด ถ้าสมมุติว่าคุณคบกันมาระยะหนึ่งคุยกันโอ้ยดูทุกอย่างมันดีไปหมดเลย ทุกอย่างมันโหดูดีดูเหมือนเขาชอบเราเราชอบเขาทุกอย่างมันโอเค คุยกันใช้เวลาโอ้โหแต่อยู่มาวันหนึ่งก็บอกว่า let's just be friends ฮะแล้วไอ้ที่ผ่านมาแล้วมันอะไร เห็นไหมแล้วที่ผ่านมาบางคนนะคะ มาเจอตัวกันแล้ว มาแบบมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ลึกซึ้งนะคะ เอ้ากลับไปอยู่ไม่นานมาบอก let's just be friends เป็นเพื่อนกันดีกว่า ขอเป็นแค่เพื่อนนะ เอ้า เห็นไหมถ้าเขาพูดแบบนี้นั่นแหละ เขาบอกเลิกคุณทางอ้อม โอเคไหมเราเป็นเพื่อนกันดีที่สุดนะคะเขาเป็นเพื่อนกันเถอะเป็นเพื่อนกันดีกว่าแหมที่อยากได้เราแล้วโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ พอทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว let just be friends <laughs> ไอ้พวกแบบนี้ก็มีเยอะนะไอ้พวกแบบเนี้ยเยอะนะ ถ้าใครเจอแบบนี้นั่นแหละเขาบอกเขาถีบหัวคุณส่ง เขาไม่เอาคุณแล้วนะคะไม่ต้องรอให้เสียเวลานะคะฝรั่งแบบนี้ฝรั่งดีๆมีเยอะแยะนะคะแต่เขาบอกไม่อยากเป็นแฟนกับเราอีกต่อไปอยากเป็นเพื่อนนะคะเราไม่ได้มาหาเพื่อนเพื่อนมีเยอะแล้วฉันอยากมาหาแฟน แม้ที่อยากได้ฉันแล้วโอ้โหอยากจะเป็นแฟนวางอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างโน่นนี่นั่นโอ้สวยหรูฉันก็เคลิ้มเลย พอผ่านไประยะหนึ่งบอกขอเป็นแค่เพื่อนละกันเป็นเพื่อนกันดีที่สุด ดีสำหรับแกดีสำหรับฉันใจสลาย เป็นไงคะ นะมันเป็นแบบนี้ นี่คือวิธีบอกเลิกของฝรั่งที่ ไม่บอกตรงๆแบบบอกแบบมีมารยาทบอกแบบไม่ไม่ห้ำหัน น้ำใจของเราแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะคะเราจะรู้เลยว่านั่นคือ มันบอกเลิกเราแล้ว พยายามพูดคำเลี่ยงๆนะคะโอเคไหม เจอนะคะความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ๆฝรั่งมาพูดนะคะในทำนองนี้กับคุณห้าข้อนี้ คุณก็ไม่ต้องไปเสียใจนะคะไม่ต้องไปเสียใจว่าโอ้โห คบกันมาตั้งนานคุยกันมาเป็นปีเลยโอ้โหอุตส่าห์ วาดความหวังทุกสิ่งอย่างว่าจะโอเคแล้วเชียวอยู่ๆเขามาพูดแบบนี้กับเรามันบอกนะคะถ้าคุณเจอแบบนี้ไม่ว่าใครก็ช่างถ้าเจอเขามาบอกเลิกหรือว่าบอกตรงๆเลยว่าโอ้เขาบอกเลย I don't love you anymore I don't love you anymore ฉันไม่รักคุณอีกต่อไปแล้วฉันไม่มีใจให้คุณอีกต่อไปแล้วถ้าเขาพูดแบบนี้คือเขาพูดตรงๆว่า เราเลิกกันเถอะฉัน ฉันไม่รักเธออีกต่อไปแล้ว อันนั้นคือบอกเลิกตรงๆนะคะ แต่ถ้าเขาบอกเลิกอ้อมๆสมมติเขาจะบอกเลิกตรงหรือบอกเลิกอ้อม แต่ถ้าบอกตรงๆมันจะเจ็บกว่ามันจะรู้ทีเดียวไงแต่เราอ้อมๆนี่บางคนยังไม่เก็ตนะคะยังไม่เก็ตก็ยังจะหวังมีความหวังต่อไปแต่ผู้ชายก็ค่อยๆหายไปหายไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอแบบนี้ไม่ต้องไปเสียใจคิดอย่างเดียวว่า เขาแค่คนที่ไม่ใช่ คนที่ใช่ จะไม่พูดแบบนี้กับคุณคนที่ใช่จะไม่มาบอก คำแบบนี้กับคุณ นะคะเขาแค่คนที่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะอย่าไปให้ความสำคัญอย่าไปให้พลังงานอย่าไปให้ ความรู้สึก กับคน ที่เขาไม่ได้รักคุณจริงเขาไม่ได้ เรียกอะไรไม่ไม่ได้ ไม่อยากมีความสำคัญกับคุณไม่อยากมีความสำคัญที่จริงจังเขาอาจจะ แค่เล่นๆนะคะวันหนึ่งเขาอยากไปก็เขาพูดนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆทุกคนถ้าเจอแบบนี้นี่เลยค่ะยอมรับกับมันแล้วก็ เดินหน้าต่อค่ะ สูดหายใจลึกๆเลยค่ะ ผ่านไปหนึ่งผ่านไปอีกหนึ่งบททดสอบแล้วฉัน <laughs> นะพูดแบบนี้กับตัวเองแล้วเดินหน้าต่อแล้วให้เชื่อว่าคนที่ ดีกว่านี้คนที่ คนที่ต้องการความสัมพันธ์จริงจัง มีอยู่รออยู่ข้างหน้า นะคะแค่นี้ค่ะแล้วคุณจะได้ไม่ทุกข์ไม่ท้อไม่เซไม่ซัดนานนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแล้วมาเจอกันไลฟ์หน้าค่ะที่มาเร็วๆนี้คิดถึงทุกคนนะคะ <laughs> เจอกันใหม่กับทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ